สวัสดีครับทุกคน อ่า คลิปนี้ก็มาต่อกับตัวรถหนึ่งต่อสิบสี่ของ Tamiya ที่เป็นตัว คิว ดี นะครับ แต่ผมหาข้อมูลมาเขาบอกเป็น Quick Run นะ เป็น แต่ว่ามันเป็น Tamiya Quick Drive ตกลง คิว ดี คิว อาร์ ไม่รู้ โอเค ข้ามๆไปก่อนนะครับ คืออันเนี้ยจะมาอัพเรื่องของล้อนะครับ คือตัวล้อเนี่ยของเดิมเนี่ย มันจะเป็นล้อที่มีขนาดเล็กนะครับ นี่คือไซส์เดิมของเขานะครับ รูน็อตเนี่ยที่ใช้ยึดจะเป็นขนาดสามมิล ปกติถ้าเป็นรถหนึ่งต่อสิบจะเป็นสี่มิลนะครับ อันนี้มันรูจะเล็กกว่า ก็จะทำให้ใส่ดุมปกติไม่ได้ ดุมตัวนี้เป็นของล้อหน้านะครับ เป็นรูกลม ส่วนของล้อหลังเนี่ยจะเป็นหกเหลี่ยม แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหกเหลี่ยมข้างในรูจะเป็นขนาดหกมิลลิเมตรนะฮะ ซึ่งล้อตัวนี้มันจะหาค่อนข้างยากนะครับ อันนี้เป็นล้อเก่าเก่ามากๆนะครับ ยางก็หมดสภาพแล้ว ทีนี้เนี่ยไอเดียผมก็คือถ้าเราเปลี่ยนล้อได้บ่อยๆ โดยหาล้อที่มันใส่ได้ง่ายๆ อย่างล้อของหนึ่งต่อสิบมาใส่มันก็น่าจะดีนะครับ คือยางมันหมด คือเราไปเล่นเนี่ยดอกยางมันหมด เราก็เปลี่ยนล้อได้ง่ายๆนะครับ ราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะดีกว่า ก็เลยพยายามไปดูมา ก็ล่าสุดก็จะได้เป็นล้อตัวนี้มาครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อของรถหนึ่งต่อสิบดุมสิบสองมิลลิเมตรนะครับ ล้อหน้าจะดัดแปลงง่ายกว่านะครับ กว่าล้อหลัง ถอดให้ดู ออกไหม โอเค ตัวนี้จะเป็นดุมพลาสติกเดิมเลยนะครับ เพียงแต่ว่าดุมเดิมเนี่ย มันจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยที่เล็กกว่าตัวหัวเพลาด้านใน ตัวน็อตเนี่ยสามมิล แต่ด้านในตรงนี้มันจะประมาณห้ามิลนะครับสี่มิลกว่าเกือบห้ามิล รูในส่วนของตัวเพลาเนี่ย ตรงนี้มันจะอยู่ประมาณสักสี่มิล อันนี้ผมต้องขยายเป็นสี่มิลครึ่ง ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ใช้ถ้าไม่มีเครื่องมือก็ใช้เป็นไขควงตัวใหญ่ค่อยๆเบิร์นรู หรืออ่าอาจจะใช้เป็น reamer ที่ใช้เจาะ body ก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ขยายเพิ่มนิดนึงนะครับ ผมใช้สว่านเจาะเข้าไป ให้มันใหญ่ขึ้นมาจากเดิมนิดเดียว เพื่อให้มันสวมเข้าไปในรูเอาไม่ใช่สวมเข้าในเพลาได้นะฮะ แบบนี้ ทีนี้ในเพลาเนี่ย เวลาเราใส่ไปเนี่ย บางทีล้อมันไม่พอดีนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูก่อนนะครับ แบบนี้ ใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยมันเหลือเยอะนะครับ พอมันเหลือเยอะเนี่ย เราต้องการให้มันระยะมันได้นะครับ เราก็เอา เรียกว่าอะไร spacer ไปลองแล้วกันนะแหวนรองก็ลองเข้าไป ตรงนี้ผมหาได้มาเป็นลูกปืนเก่าๆที่มันชำรุดแล้วนะครับ เป็นตลับลูกปืนเก่า ก็ใส่เข้าไป ลองให้มันหนาขึ้น นี่ก็แหวนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ใส่เข้าไป แล้วค่อยใส่ล้อทีหลังนะครับ คราวนี้มันก็จะ พอดีแล้ว ตามตรงตรงๆ โทรศัพท์ดัง โอ้เขย่า ครับ แค่นี้เอง เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เวลาเราลอง spacer ก็ลองให้มันพอดีที่สุดชิดที่สุดนะครับ แต่ต้องขยับได้นิดนึงนะ ให้มัน ให้มันมีระยะรูนเหลือนิดนึงนะครับ อย่างตรงนี้ผมทำให้มีระยะเหลือไว้นิดเดียว มันก็จะหมุนได้นะครับ ไม่ฝืดแล้วก็ไม่แกว่งจนเกินไปนะครับ นี่คือล้อหน้า ส่วนล้อหลัง ล้อหลังต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มครับ เป็นตัวแปลงดุมนะครับ ผมหาหลายแบบมาก แต่ว่าน่าจะจบที่ตัวนี้ นะครับ อันนี้มันจะเป็น ดุม เอ่อเจ็ดมิลแปลงเป็นสิบสองมิลนะครับ แต่อย่างที่บอกไปว่าเพลาเดิมมันจะเป็นหกมิล ที่เราต้องใช้เจ็ดเพราะว่า ข้างในเนี่ยมันเป็นทรงเอ่อมันมันไม่มีไม่มีเหลี่ยม มันเป็นกลมๆนะครับ นี่คือของเดิม ของเดิมเนี่ยถ้าเราวัด จาก ด้านขอบที่เรียบๆไปอีกฝั่งหนึ่งมันจะได้หกมิล แต่เราจะซื้อก็แบบนี้มาใช้ เราจะต้องวัดจากขอบที่เป็นมุมฉากนะครับ จากมุมฉากฝั่งหนึ่งไปฝั่งตรงข้าม มันจะวัดได้เจ็ดมิลพอดี ฉะนั้นพอได้เจ็ดมิลรูเนี้ยต้องมี เส้นผ่าศูนย์กลางคือเจ็ดมิลนะครับ มันถึงจะสวมเข้าไปได้ นะ อุ๊ยน็อตหล่น โอเค แล้วก็ตัวหนอนนะครับ ต้องยึดสองฝั่ง ซ้ายขวานะครับ เห็นไหมเขาจะมีรูมาให้ซ้ายขวาสองอัน ทีนี้ มันไม่ได้จบแค่นี้ครับ คือของที่มาเนี่ยชิ้นนี้ที่มามันมีขนาดความยาวมากเกินไปทำให้เวลาเราสวมไปแล้วเนี่ย ตัว เดี๋ยวนะ โอเคตัวหัวน็อต ส่วนเนี้ยมันไม่โผล่ แล้วก็ รูในเนี้ยมันเป็นรูทำเกลียวมาแล้วสี่มิลนะครับ ผมก็เลยต้องคว้านรูตรงนี้เอาเกลียวออกก่อน แล้วก็ เจียในส่วนนี้ให้บางลงนะครับ เพื่อให้สวมลงไปแล้วเนี่ย หัวน็อตเนี่ยมันโผล่ไม่งั้นมันยาวมากแล้วมันหัวน็อตมันไม่โผล่นะครับ จะเห็นว่าน็อตหัวน็อตมันโผล่ขึ้นมา จากเดิมเนี่ยมันยาวหัวน็อตมันไม่โผล่มันเหลือแค่เนี้ย มันไม่ได้นะครับ เราต้องเจียออก ก็ให้มันลงมา ก็จะมีความยาวประมาณนี้ ทีนี้ พอได้ระยะนี้แล้วเราก็จะมาล็อก ตัวตัวหนอนก่อนนะครับ สองด้านเลยนะครับ เขาจะมีตัวหนอนมาให้สองตัวแล้วก็ล็อกไป โอเคแน่นเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะสวมดุมได้แล้วนะครับ แล้วก็ยึดน็อต ตัวเมียได้แบบปกติเลย แค่นี้ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ทำแบบเดียวกันทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับเราก็จะได้ รถที่ใส่ล้อของหนึ่งต่อสิบได้ ง่ายๆนะครับ ถึงเวลาเราเล่นเนี่ยยางมันหมดสภาพเพราะตัวนี้ขับเคลื่อนสองล้อหลังดอกยางหลังหมดก็สลับยางคู่หลัง ไปไว้ด้านหน้ายางคู่หน้าเอาไว้ด้านหลังแค่นี้เล่นง่ายๆ นะครับถ้ายางสี่เส้นหมดอายุดอกยางมันเกลี้ยงเราก็ซื้อ ล้อหนึ่งต่อสิบชุดใหม่มาใส่ลงได้เลยง่ายไหม อ่าทีนี้นี่คือวิธีการเล่นนะครับของรถที่มันไม่พอดีนะฮะ นี่นะ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วรอเหลือแค่ลงชุดไฟ นะครับ ก็จะเอาไปเล่นใช้งานได้ชุดไฟทีนี้ถ้าใครจะลงก็ สามารถลงได้ทั้งที่เป็น แปลงถ่านแล้วก็แบบไม่มีแปลงถ่านที่เป็น brushless ลงได้ทั้งคู่นะครับมอเตอร์ไซส์นี้ผมจำไซส์ไม่ได้แล้ว เอ่อว่ามันเป็นสามเจ็ดศูนย์หรือสามห้าศูนย์ แต่ว่ามันสามารถซื้อสเปค brushless ขนาดไซส์เดียวกันมาใส่ได้นะครับ ก็เดินสายไฟ วางชุดไฟด้านในไป ก็จะเหลือ อัปเกรดเรื่องของโช้คอัพนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยโช้คอัพมันเป็นโช้คสปริงธรรมดาไม่มีน้ำมัน มันก็จะเด้งค่อนข้างเยอะ ไม่มีความหนืดแรงต้านอะไรเงี้ย ถ้าลงชุดไฟแรงๆเนี่ยช่วงล่างแบบนี้เนี่ยมันจะมันจะเด้งมากนะครับ มันจะไม่เกาะถนน ควรจะเปลี่ยนชุดช่วงล่างใหม่ ก็คือทำโช้คหน้าโช้คหลังใหม่ อาจจะต้องไปหยิบยืมมาจากตัว เอ่ออะไรนะ ไอ้ตั๊กแตนอะ Hornet ใช่ไหมมันคือ Hornet ป่ะ ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ มันจะมีรถที่มาทรงมาประมาณคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ โช้คอัพเนี่ยสามารถจะไปยืมรุ่นนั้นมา แล้วก็ดัดแปลงเพื่อมาใส่ได้นะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย แล้วก็ ห้องเกียร์อ๋อห้องเกียร์มีอีกอย่างหนึ่ง ผมไปดูมา มันมีห้องเกียร์ของรถ คิว ดี ตาม้า หน้าตาคล้ายๆกันนะ ไม่รู้ว่าใส่ด้วยกันได้ไหมนะครับ ถ้าใส่ได้ก็ สามารถลงมอเตอร์ห้าสี่ศูนย์ได้ คิดว่านะ ก็ แต่ว่ายังยังไม่เคยซื้อมาเล่นเลยรถตามา จนตอนนี้เขาเลิกขายไปแล้วมั้งไม่รู้ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะยาวไป เบื้องต้นก็ น่าจะจบกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามันมีอัปเดตอะไรเข้ามาก็เดี๋ยวจะลงให้ดูเพิ่มเติมนะครับ โอเค งั้นก็ เช่นเดิมครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ถ้าใครมีไอเดียหรือว่ามีข้อข้อมีข้อมูลอยากจะลงลงได้เลยนะครับ แชร์ประสบการณ์แชร์ข้อมูลกัน แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ